สวัสดีครับ วันนี้นะครับเซลเบียร์จะมาแนะนำรถเก๋งนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังเลือกรถไม่ได้นะครับ เรามาดูคลิปนี้นะครับแคปหน้าจอทักหาเซลล์นะครับพร้อมโปรโมชั่นดีๆนะครับ มาเรามาดูคันแรกเลย คันนี้นะครับเป็น Honda Brio นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับสีดำนะครับ นี่เป็นหน้า เอ็ม ซี แล้วนะครับ เป็นตัว อาร์ เอส ด้วยนะครับ หรือจะเป็น Toyota Vios เครื่องยนต์ หนึ่งจุด ห้า เจ นะครับ ปี สองพันสิบสาม อย่างนี้ เราก็มีนะครับ หรือจะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า จี นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ สีดำนะครับ มาพร้อม แม็ก ที อาร์ ดี อย่างนี้นะครับ สวย ๆ เลยนะครับ หรือจะเป็น Toyota Altis นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ เป็น หนึ่งจุด ห้า อี สีบรอนซ์อย่างนี้เราก็มีนะครับ หรือจะเป็น Altis เครื่องยนต์ หนึ่งจุด หก อี นะครับสำหรับลูกค้าอยากผ่อนถูกๆนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด อย่างนี้เราก็มีนะครับ นี่หรือจะเป็น Mazda นะครับ Mazda สอง นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุด ห้า นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ เราก็มีเหมือนกันนะครับ หรือจะเป็น Mazda นะครับ ตัวนี้เป็น Mazda Mazda สอง เช่นเดียวกันปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีดำนะครับ หายากมากนะครับ เราก็มีเหมือนกันเช่นเดียวกันราคาถูกด้วยนะครับ หรือจะเป็น Honda Accord นะครับ ปี สองพัน สองพันเก้า นะครับ Honda Accord ตัวนี้ปี สองพันเก้า เครื่องยนต์ สองจุด สี่ นะครับ หรือจะเป็น Honda นะครับ เอช อาร์ วี นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุด แปด ตัว อี แอล นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ มาหรือจะเป็นคันนี้นะครับ เป็น Honda นะครับ เอช อาร์ วี เช่นเดียวกันนะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ สีดำนะครับ หรือจะเป็นนี่ Honda ซี อาร์ วี นะครับ เอาใจสาย เอส ยู วี หน่อยนะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ เราก็มีนะครับ มา เรามาดูต่อไปนะครับ มาตามเรามา ลูกค้าคนไหนนะครับ ชอบคันไหนครับ หน้าจอทัก inbox เข้ามาหาเซลล์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เซลล์อธิบายพร้อมราคานะครับ หรือจะเป็น Toyota Camry ตัวยนต์เครื่องยนต์ สองจุด ศูนย์ นะครับ ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบห้า เราก็มีนะครับอย่างนี้ นี่ Honda City ปี สองพันสิบสาม นะครับ สีขาวอย่างนี้ สวยเลยนะครับ Toyota Vios ปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัว E เราก็มีนะครับ ตอนนี้ราคาเริ่มลงแล้วนะครับ เดี๋ยวทัก inbox เข้ามานะครับ หรือจะเป็น Toyota Vios นะครับ เป็นตัวเก่าปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวนี้เราก็มีนะ สีขาว แล้วก็มีสีบรอนซ์อีกคันหนึ่งนะครับ หรือจะเป็น Vios หนึ่งจุด ห้า อี นะครับ ปี สองพันสิบห้า เราก็มีนะครับ นี่ Toyota Vios ปี สองพันสิบสอง เช่นเดียวกันนะครับ เป็น หนึ่งจุด ห้า เจ เหมือนกันนะครับ นี่หรือจะเป็นเกรดพรีเมียมเราก็มีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เอ็กซ์ สาม นะครับ ตัวขับ สี่ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ หรือจะเป็น Honda ซี อาร์ วี นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ มีเช่นเดียวกันนะครับ Honda Freed นะครับ ปี สองพันสิบสาม เลยนะครับ นี่ หรือจะเป็น Altis Altis ปี สองพันสิบสาม เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็น Yaris ที อาร์ ดี นะครับ คันนี้นะครับ เราก็มีเหมือนกันนะครับ มา เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน รถเรามีมากกว่า สี่ร้อย คันนะครับ สนใจคันไหนทัก inbox เข้ามานะครับ Toyota Vios นะครับ คันนี้นะครับ เข้าใหม่เลยนะครับ เข้ามาใหม่เหมือนกัน หรือ Chev Aveo นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคาถูกมากนะครับ ทาง inbox เข้ามา Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบสาม นะครับ อ่า Mirage ขอโทษ ขอโทษทีนะครับ Mitsubishi Mirage นะครับ Honda Jazz จี เค ปี สองพันสิบสี่ นะครับ หรือจะเป็น Honda Civic เอฟ ดี นะครับ เอฟ บี เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ปี สองพันสิบสี่ นะครับ Suzuki Swift นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ หรือจะเป็น Suzuki Swift ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เอ้ย ปี สองพันสิบหก นะครับ Nissan March ปี สองพันสิบเก้า อย่างนี้นะครับ เราก็มีนะครับ หรือจะเป็นตัวนี้นะครับ Attrage เช่นเดียวกันนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ลูกค้านะครับ นี่เดี๋ยวดูรถคันราคาถูกนี่ Honda ซี อาร์ วี นะครับ เราก็มี Honda Jazz จี อี Nissan Juke นะครับ Honda Civic เอฟ บี เราก็มีนะครับ มาสำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนนะครับ ทัก inbox เข้ามานะครับ เดี๋ยวจะมีเซลล์บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แคปหน้าจอเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ